ใคร
สามมี
โบพูดอะไรหน่อย
ไม่ใช่ถาม
เอ้ยไม่โบไม่ใช่ฟัง
ใคร ไหนมาดูดิคนไหน
พี่โบอยู่งานแต่ง
ไปเอาเอารูปมาดูหน้าหน่อยดิ
ไม่มี
พูดอะไรหน่อยสิคะ
วันไหน ก็วันนี้ก็มางานนะคะ อ๋อ นี่อัดวิดีโอเหรอคะ
ค่ะ
ก็ยินดีจนน้ำตาจะไหลแทนเพื่อนค่ะ
พลอยละคะ
ถึงแล้วกูกด
ก็ดีใจด้วยนะคะ ขอให้มีความสุข
ฟางละคะ
มีความสุขมากๆนะเว้ย
ไอ้ยักษ์
นั่นแหละ สุดยอดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เจนเมื่อไหร่จะเป็นมึงอ่ะ
ต่อไปก็คิวกูแล้ว
อี
สามสิบอ่ะ
อีเอ็มมึงขอเท่าไหร่
เอ็มเหรอ ห้าแสน
ห้าแสนฝันไปก่อน
ตอนนี้ห้าหมื่นยังหายากเลย
นี่พรุ่งนี้ต้องไปงานมั่นเพื่อนอีกนะเนี่ย
ว่าทำไมช่วงนี้แม่ง
มันมันคิดแต่งงานกันเปล่าวะ
เออกูว่าอะ
มาแถวบ้านกูเวลาตายก็คิดกันตายจังเลยฮะ
เออ
เล่านะคะคนนี้ค่ะ
แบบว่าช่วงบวชก็ช่วงบวชหน้าบวชกันแบบว่า
นี่นี่สายตานี่แบบว่า มันหาเล่าอีกแล้วอ่ะอ้วน มึงนี่ขี้เมาใช่ไหม
อ้าแน่นอน
ไม่ได้หรอกพรุ่งนี้กูทำงาน
เอาไว้ใหญ่แล้วเนี่ย
ไปเล็กมา
ใส่ใส่กลับบ้าน
อ้วนไงอ้วนข้าว บาง
ไม่คุณลืมให้
ขัดเพื่อนว่า
โอ้โหแตก